ฮือฮา ช่องสามปล่อยภาพดวงใจเทวพรหม สวยอลังการ สมเป็นละครฟอร์มยักษ์ เป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องสาม ที่หลายคนต่างรอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับละครเรื่อง ดวงใจเทวพรหม เป็นละครภาคต่อรุ่นลูก จากตระกูลจุฑาเทพ ที่จะมาสานต่อคำสัญญาสองตระกูล ระหว่าง จุฑาเทพและเทวพรหม โดยในรุ่นลูกนี้ ได้พระนางเจนใหม่ ของช่องสามมาแสดงยกชุดเริ่มที่หม่อมหลวงภูธเนศจุฑาเทพ หรือคุณภู ลูกชายของ หม่อมราชวงศ์รัชชานนท์ กับเจ้าสร้อยฟ้า รับบทโดยกลัฟคณาวุฒิในเรื่องละออจันทร์ พันตรีนายแพทย์ หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพ หรือคุณฉัตร ลูกชายของหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์กับกรองแก้ว รับบทโดย ไมกี้ปณิธาน ในเรื่องขวัญฤทัย ร้อยเอกหม่อมหลวง รณจักรจุฑาเทพ หรือคุณจักรลูกชายของ หม่อมราชวงศ์รณพีกับเพียงขวาน รับบทโดย เทศเฮนรี่ไมรอน ในเรื่องใจพิสุทธิ์ พันตรีหม่อมหลวง อศิระจุฑาเทพ หรือคุณเพชรลูกชายของ หม่อมราชวงศ์ธราธร กับหม่อมหลวงระวีรำไพ รับบทโดย กองทัพพีค ในเรื่องดุจอัปสร และหม่อมหลวงสรุตจุฑาเทพ หรือคุณสรุตลูกชายของ หม่อมราชวงศ์ปวรรุตกับท่านหญิงวรรษา รับบทโดย เก้านพเก้า ในเรื่องพรชีวาน โดยล่าสุดในวันนี้ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางช่องสามและทีมนักแสดง ได้มีการปล่อยภาพออกมาเรียกน้ำย่อย ให้ได้รับชมกันแล้วค่ะ บอกเลยว่าสวยหล่อเคมีลงตัวสุดๆ